โอ้โห ทำไมเละอย่างนี้เนี่ย เป็นไรหน้าเป็นตูดเลยเนี่ย
ตลกดีนะ เวลาที่เราตั้งใจจะทำอะไรให้มันดีอ่ะ มันไม่เคยดีเลยเว้ย มันพังแบบเนี้ยทุกครั้งอ่ะ
มันก็แค่เค้กชิ้นหนึ่งเอง
สำหรับเรามันไม่ใช่แค่เค้กก้อนหนึ่งไง เธอไม่เข้าใจอะไรเปล่าวะ
อ่ะ
ประโยชน์อันใดถ้าทำเฉยเฉย มัวแต่ละเลยไม่กล้าเอ่ยจะมีประโยชน์อะไร ถ้ายอมเปิดเผย ฉันเลยให้เธอฉะนั้นเธอเองจงโปรดเข้าใจ บางครั้งฉันเองไม่ค่อยมั่นใจ กระนั้นเลยเธอจงอย่ารีบไปให้ฉันได้ชื่นใจ
ครั้งหน้าถ้าเกิดทำเละอีกอ่ะ กินให้หมดด้วย
แค่เธออยู่ตรงนี้
ขอบคุณนะ
เอื้อมมือมาตรงนี้
แล้วสรุปเป็นอะไรอ่ะ
ประคองความรักไว้ให้ดี
ถนอมทุกความรู้สึก ให้เหมือนวันแรกที่ตกหลุมรัก
รักเธอ วินาที
Lipon F Purify.